วันนี้จะเป็นเมนูซาลาเปาสังขยานะคะ หมักเชื้อแป้งไว้ก่อนเนาะ ใส่น้ำไปสักสี่ห้าช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ ยีสต์สักหนึ่งกรัมค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง หมักเชื้อแป้งไว้ก่อนค่ะ ปิดพักไว้ตั้งไว้สักหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนะคะ จะให้ดีก็ก่อนขึ้นนอนนะคะ หมักไว้ก่อน สักแปดถึงสิบชั่วโมงจะดีมากๆ จะได้เชื้อแป้งที่ฟูนุ่มค่ะ สังขยาใช้ใบเตยห้าใบ ล้างสะอาดแล้วซอยค่ะ สูตรเราพาทำแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ ทำแบบง่ายที่สุด เตยห้าใบล้างสะอาดแล้วหั่นเล็กๆค่ะ เตยห้าใบนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ พาทำแบบง่ายที่สุดนะคะ เราไม่ต้องไปคัดแยกใดๆเนาะ ใบเตยห้าใบซอยสะอาดใส่ในนี้นะคะ น้ำกะทิสี่ร้อยกรัม กะทิเราใช้เป็นกะทิสดท่านใดจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ สี่ร้อยกรัม ในนี้ใส่ไข่เลยค่ะ ไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสองฟองนะคะ ใส่เลย น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายห้าสิบกรัม ใส่ลงไปค่ะ เกลือป่นสองกรัมค่ะ นมข้นหวานสิบกรัมสิบห้ากรัมประมาณนี้อยู่ที่เราชอบหวานนะคะ เราจะใส่ไปหนึ่งช้อนเต็มๆ ตักอย่างนี้นะคะ นมข้นหวานหนึ่งช้อน แล้วนำไปปั่นเลยค่ะ ในนี้เพิ่มแป้งข้าวโพด สี่สิบกรัม แป้งสาลี สาลีซาลาเปาสิบกรัม เพิ่มสีสวยหน่อยนะคะ เพิ่มสีเขียวแอปเปิลไปสองหยด ท่านใดไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ คนตรงนี้ให้ละเอียด คนตรงนี้ผสมกันก่อน น้ำเดือดแล้วนะคะ ยกสังขยาเราขึ้นตั้งเลยค่ะ สังขยาตัวนี้ถ้าจะทำไปจิ้มปาท่องโก๋ ไม่ต้องใส่แป้งสาลีนะคะ เขาจะนิ่มๆหน่อยเนาะ อันนี้เราจะทำใส่ เราจะทำเป็นไส้ซาลาเปาก็เพิ่มแป้งสาลีไปนิดนึงค่ะ สิบกรัม เอาละค่ะ อย่างนี้ดีละ เดี๋ยวเวลาเขาเย็นแล้วเขาจะอยู่ตัวอีกนิดหนึ่งเนาะ พอปิดไฟยกลงมาค่ะ ปิดด้วยถุงร้อน ถุงร้อนนะคะ ปิดสนิทไว้เลย แล้วเราไปทำแป้งกันค่ะ ดูส่วนผสมของแป้งที่เราจะนำไปห่อซาลาเปาสังขยานะคะ อันนี้จะอร่อยตั้งแต่ผิวแป้งเลยเนาะ จะออกหวานกลมกล่อม จะมีรสชาติกว่าตัวอื่นเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสังขยานะคะ แป้งสาลีจะใช้บัวแดงก็ได้ กิเลนเหลืองก็ได้ ของเราใช้เป็นกิเลนเหลืองห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำอุ่นสองร้อยเก้าสิบกรัม น้ำตาลทรายสิบห้ากรัมนะคะ เกลือป่นสองกรัม ยีสต์สี่กรัม ที่จริงแล้วตามหลักแล้วถ้าแป้งห้าร้อยเราจะต้องใช้เป็นยีสต์ห้ากรัม แต่อากาศร้อนไม่จำเป็นต้องใส่ให้เยอะ เราจะไม่ได้กลิ่นตัวนี้ เพราะกลิ่นตัวนี้ถ้าใส่เยอะก็ไม่ใช่ดีค่ะ ทำไมถึงใส่ไม่เท่ากัน ถ้าอากาศเย็นเราต้องใส่ให้มากขึ้นนิดนึง เพื่อยีสต์จะไปเร่งแป้งให้ฟูขึ้นนะคะ แต่ไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่เบกกิ้งโซดานะในนี้นะ สี่กรัมนะคะ แป้งห้าร้อยใส่ยีสต์สี่กรัม ใส่น้ำตาลสิบห้ากรัม ใส่เกลือสองกรัม น้ำอุ่นเท่าที่เราจับได้สองร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ ทำแบบนี้นะ ท่านใดใส่ถุงมือถนัดใส่ถุงมือใส่นะคะ เราขอไม่ใส่ถุงมือแต่ล้างมือสะอาดแล้วผสมแป้งได้เลย กระจายเขาหน่อยค่ะ ตักออกจากโหลแป้งเนาะ ของเราจะใส่โหลไว้มันจะเป็นก้อนๆ ก็ขอใช้มือซาวๆ ส่งๆเขาหน่อยนึงค่ะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วใส่ยีสต์เลยค่ะ เกลือสองกรัม น้ำตาลทรายสิบห้ากรัม น้ำ สองร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ น้ำอุ่นเนาะ น้ำอุ่นนิดหน่อย ถ้าหน้าหนาวจำเป็นต้องใส่ยีสต์ให้เท่าแป้ง หรืออาจจะมากกว่าแป้งขึ้นไปนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะคะ สมมติว่าห้าร้อยกรัมของแป้ง ใส่ยีสต์ไปสักหกกรัมอย่างนี้ยังโอเค แต่ถ้าใส่ ถ้าเพิ่มมากกว่านั้น ถ้ายีสต์มากกว่านั้น มันก็จะมีกลิ่นยีสต์นำนะคะ ไม่อร่อยนะ มันจะฉุนๆนะคะ หน้าหนาวแป้งไม่ค่อยขึ้น จำเป็นต้องใส่เยอะนิดนึง ผสมแป้งพอคลุกเคล้าเข้ากันเท่านี้แล้ว ใส่น้ำมันหมู สิบห้ากรัม วันนี้ขอใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ซาลาเปา ซาลาเปาเนี่ยแป้งซาลาเปาทุกตัวถ้าเราใส่เป็นน้ำมันหมูได้จะดีมากค่ะ ขาวหอม เพราะว่าเวลาเจียวเราจะใส่ใบเตยในนั้นด้วยเนาะ หอมค่ะ ซาลาเปาถ้าใส่เป็นน้ำมันหมูเนี่ยจะหอมมากๆ เพราะว่าในนี้เวลาเจียวเราจะใส่ใบเตยเข้าไปด้วย สิบห้ากรัมก็คือหนึ่งช้อนกับอีกนิดนึงนะ สิบห้ากรัมนะคะ ไปชั่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วแป้งเชื้อที่เราหมักไว้ค่ะ นี่คือแป้งเชื้อที่เราหมักไว้เมื่อเช้าเนาะ เขาก็จะขึ้นฟูดีแล้วเนาะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าครบแปดชั่วโมงเราจะได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นใยสวยมาก แป้งห้าช้อนผสมลงไป แล้วก็ค่อยใส่น้ำ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ในคลิปนะคะ จะเขียนให้ละเอียดที่คลิปอีกที ที่ท้ายคลิปนะคะ ว่าวิธีทำทำยังไงเนาะ หมักไว้สัก หกชั่วโมงก็ได้ แปดชั่วโมงก็ได้ค่ะ เราก็จะได้เชื้อตัวนี้ ใส่แล้วแป้งซาลาเปาเราจะนุ่มมากๆ นวดเข้ากันเลยค่ะ นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ท่านใดที่ทำขายอยู่ตลอดนะคะ เก็บไว้สักช่วงหนึ่งในขณะที่เรานวดเข้ากันแล้วนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แป้งเชื้อแป้งผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งขึ้นมาเลยค่ะ ในขณะที่เรานวดแป้งเนี่ยเนาะ แบ่งเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เก็บไว้เลย ใส่ถุงไว้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเชื้อแป้งนั่นแหละ พอวันอื่นเราทำซาลาเปา อาจจะพรุ่งนี้เราทำซาลาเปาต่อ สมมุติวันหน้าเราทำซาลาเปานะคะ เพราะเรามีอาชีพทำซาลาเปาอยู่แล้วเนาะ แบ่งอย่างนี้ขึ้นมาเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ถุงเก็บไว้ นี่ก็คือเชื้อแป้ง เสร็จแล้วเรานวดเราไม่ต้องผสมเชื้อแป้งตัวนี้แล้ว ก็เอามานวดใส่กันในขณะที่เราผสมแป้งก็จะเป็นซาลาเปาตัวนิ่มๆเลยค่ะ แป้งซาลาเปาเราก็จะนิ่มมากๆเลย ลองลองทำดูนะคะ เราก็จะไม่ต้องเสียเวลามาผสมเชื้อแป้งไว้นะคะ ปิดพักไว้ก่อนนะคะ สักครู่ ขอครอบไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เราคนเดียวทำงานจะง่ายหน่อยนะคะ ปิดพักไว้แบบนี้ สิบห้า นาที อากาศร้อนจัดๆ สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้แป้งเรานิ่ม แล้วเดี๋ยวเราก็มานวดแล้วแบ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ อากาศร้อนขึ้นสวยเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนจะขึ้นสวยมาก ดูแป้งนะคะ แป้งจะขาวสวยมากๆเลยค่ะ ยุ่ยดี นวด นวดให้ได้ฟองอากาศแป๊บหนึ่งแล้วเราก็แบ่งแป้งได้เลยค่ะ นะกดไม้อย่างนี้นะคะน้ำหนักมือให้มาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้แล้วตรงกลางเขาจะนูน กดตะแคงเนี้ยค่ะ กดตะแคงเนี้ย แล้วตรงกลางแป้งเราจะนูนเนาะใส่สังขยาไม่ออกเนาะไม่หก กลางแป้งอะตรงกลางกึ่งกลางแป้งเขาจะเป็นนูนๆหน่อยค่ะกดซ้ายขวาซ้ายขวา ลองไปทำดูค่ะไม่ยากหรอก ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วอะไรก็ง่ายแล้ว ไม่เข้าใจก็เขียนถามมานะคะว่างแล้วเดี๋ยวเรามาตอบให้เนาะ ตอบทุกคำถามนะคะเท่าที่เรารู้นะเท่าที่เราบอกได้เท่าที่เราเข้าใจเราก็จะตอบนะคะ ได้แล้วเราก็จัดเรียงให้เขาเข้าที่เขาพักเขาไว้สักกระเดี่ยวค่ะ ให้แป้งเราขึ้นก่อนเนาะฝาปิดไว้ค่ะ น้ำเดือดพอดีเรามาดูซาลาเปาว่าขึ้นหรือยังค่ะ โอเคค่ะ ซาลาเปาขึ้นแล้วเนาะนิ่มแล้วนะคะ ยกขึ้นนึ่งเลยค่ะใช้เวลานึ่งสิบห้านาทีนะคะไฟกลางๆนะ นึ่งด้วยไฟกลางสิบห้านาทีค่ะ ครบเวลาสิบห้านาทีนะคะดูซาลาเปาเนาะ ปิดไฟเลยค่ะมั่นใจว่าสุกนะเราทำลูกใหญ่นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ทำขายได้เลยค่ะชุดนี้รับรองความอร่อย นุ่มมาก รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ